นะครับปราสาทมืดก็จะถึงตอนอวสานแล้วนะครับ หลายๆ คนอยากจะดูครับว่าปราสาทของคุณหมอพรตเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ คุณสายฝนชีช้างครับพาไปที่นี่ครับชาโตเดอเขาใหญ่สถานที่ถ่ายทำครับ
ในละครเรื่องปราสาทมืดนะคะ นอกจากนักแสดงแล้วก็เนื้อเรื่องแล้ว เชื่อว่าหลายคนคงประทับใจในฉากที่สวยงามนะคะ และวันนี้ค่ะเราจะพามาชมสถานที่ถ่ายทำจริงของละครเรื่องปราสาทมืด ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เมื่อดวงอาทิตย์
และนี่ก็คือชาโต้เดอเขาใหญ่ สถานที่ถ่ายทำฉากปราสาทกลางป่าลึกของคุณหมอพรตสถานที่เกิดเรื่องราวลึกลับ จนเป็นที่มาของชื่อปราสาทมืดค่ะ โดยเหล่านักแสดงนำอย่างหนุ่มโกโกศินทร์มะปรางวิราการ แมนการิน และน้องส้มมารีเออเจนีเลเล ก็ขอนำชมปราสาทสไตล์ฝรั่งเศสแห่งนี้ ที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ถึง 250 ไร่ ซึ่งเฉพาะสิ่งปลูกสร้างก็มีมูลค่าถึง 100 ล้านบาท ยังไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ที่สั่งมาจากฝรั่งเศสทั้งหมดค่ะ อย่างเช่นในห้องนอนของท่านหญิงอุมารังสีนางเอกของเรื่องที่ตกแต่งอย่างโออาสวยงามค่ะ
ดังที่เธอพบในวันนี้
พาชมสถานที่ถ่ายทำสวยๆแล้ว ทั้ง 4 คนยังบอกว่าห้ามพลาดละครปราสาทมืดที่จะออกอากาศในวันศุกร์เสาร์และอวสานในวันอาทิตย์นี้ เพราะเรื่องราวจะยิ่งเข้มข้น และมีการเฉลยปริศนาทั้งหมดในตอนท้ายด้วยค่ะ
โอ้โหมันเป็นอะไรที่เข้มข้นมาก เข้มข้นแบบหนูน้อยนี่เพิ่งออกแล้วหนูน้อยนี่ก็ต้องเดินเรื่อง
ก็หลาย ๆ คนเขาก็อาจจะงงว่าเอ๊ะพิมพ์ทิพย์คือใครอะไรอย่างเงี้ยก็3วันสุดท้ายนี้ก็จะได้รู้นะคะว่าพิมพ์ทิพย์คือใครแล้วก็ทำไมถึงได้มาอยู่ในปราสาทมืดด้วยค่ะ
ตอนจบแล้วนะคะ คือมันเข้มข้นมาก พี่น้องสองคนนี้จากลันลามาตลอดเวลาก็จะกลายเป็นเศร้า
ก็จะกลายเป็นโศกเศร้าเป็นคู่ดราม่า
อยากจะรู้ว่าการพลิกของเรื่องอย่างเงี้ยตอนจบจะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ ปราสาทมืดค่ะ
สายฝนชีช้างรายงาน
ส่วนสัก